ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล เพียงหนึ่งคนนั่นคือนางแพทองธารชินวัตรก็วงแตก วงแตกที่หนึ่ง ผิดพลาด จากการพยายามล็อบบี้พรรคประชาชน ซึ่งล็อบบี้พรรคอื่นไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ตามข้อมูลที่ผมมี พรรคพลังประชารัฐ มุ่งเป้าอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเพียงแค่คนเดียว ก็คือแพทองธารชินวัตร ส่วนข่าวที่จะมีการอภิปราย10คนนั้น เป็นการให้ข่าวของ ประธานวิปฝ่ายค้านจากพรรคประชาชน ก็มีความพยายามจะล็อบบี้พรรคประชาชนให้ยื่นอภิปรายคุณอนุทินชาญวีรกูล ในคดีสนามกอล์ฟของตระกูลชาญวีรกูลและ ที่ดินเขากระโดง ให้อภิปรายกระทรวงแรงงานอภิปรายกระทรวงศึกษาธิการและอภิปรายไม่ไว้วางใจกระทรวง พลังงาน สุดท้าย ก็ไม่เป็นไปตามที่คนของ คุณพ่อนายกรัฐมนตรี ไปล็อบบี้เขา